โอเคนะครับ 9 กันยา 2564 นะครับ 9 เดือน 9 นะครับอ่ะมาดูเวลาอ้างอิงนะครับ ประชุมสภานะครับ ก็กำลังบรรยายกันเลย โอเคนะครับ เครื่องตัวนี้วิธีการปรับนะครับ วิธีการปรับง่ายๆนะครับ เครื่องยี่ห้อ Digical Model DS-40 นะครับ ปรับที่ DC 50-100 เดซิเบลนะครับ weight อยู่ที่ A ตำแหน่ง A นะครับ เพราะว่าเราใช้ไมโครโฟนภายนอกนะครับ แล้วก็ใช้ acoustic calibrate นะครับทำการ calibrate ผ่านหัวไมโครโฟนนะครับ มาวงจรภายในนะครับ Response อยู่ที่ F Walk กบนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมตั้งอยู่ที่นะครับไฟสีเหลืองติดนะครับ อยู่ที่ 94 ลองปรับไปที่ 114 นะครับ 114 ขึ้น 110 ก็โอเค เราไม่ได้ใช้ 114 หรือ 104 นะครับ เราใช้ที่ 94 เพราะฉะนั้นเรา calibrate อยู่ที่ 94 นะครับก็โอเคนะครับเสร็จแล้ว
ท่านประธานที่เคารพ กับผมจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
ถ้าไม่ตรงก็ปรับที่
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
volume ตัวนี้นะครับเราเอา acoustic calibrate ออกนะครับปิดไป
ขอตอบคำถาม
เสร็จแล้วเราลองปรับนะครับที่
ท่านประธานที่ประชุมนะครับ
94 ดู
ทำไมกระทรวงพาณิชย์ให้ปุ๋ย
ตรงนะครับใช้งานได้นะครับ สัญญาณตัวนี้ที่ออกนะครับ
ขออนุญาตเรียนว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่ได้ปล่อยนะครับ
ตัวนี้จะใช้ในสุด นะครับ ในสุดกับกาวนะครับเอามิเตอร์มาลองวัดดูนะครับ
แต่ว่า ก่อนอื่นต้อง กราบเรียนท่านประธานให้เห็นภาพรวมนิดหนึ่ง
ก็วัดปุ๊บแต่ว่าตัวนี้มันไม่โฮค่านะครับไม่โฮค่า
ว่า สาเหตุที่
นะครับก็โอเคผม
ปุ๋ยแพงเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เอาเปิดให้ดูนะครับ
สิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนเลย
โอเค วิธีการวัดนะครับ ก็กาวเหมือนเดิมนะครับ
ภาพรวมก็คือว่าประการที่หนึ่ง
จิ้มกาวเส้นหนึ่งแล้วก็
ปุ๋ยเนี่ย
ตัวในสุดนะครับ เห็นไหมฮะ 0.938 ใกล้เคียง
เข้า
แล้วก็เราก็ไปเพิ่มเอาที่กล่องเอานะครับ
ต่างประเทศ
ค่าค่อนข้างที่จะนิ่งทีเดียว
ประเทศที่เรานำเข้าก็ยกตัวอย่างเช่น
นะครับ หน้าจออยู่ที่ 94 นะครับ
ซาอุดิอาระเบียกาตาร์มาเลเซีย
ถ้าเรา
และก็จีน
weight มาทำการวัดนะแล้วก็วัดปรับเข้าไปนะครับค่ามันก็จะปรับไปเรื่อยๆ
ท่านประธานคงงงว่าทำไมเรานำเข้าจากซาอุกาตาร์มาเล
มันจะวิ่งไปนะครับ ตามที่เราพูดนะครับ
เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเป็นผลผลิตส่วนหนึ่งของน้ำมัน
แต่ว่าค่าจะดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะครับ
ประเทศเรานี้เนี่ยมีน้ำมัน
โอเคนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยมี
โอเค ขอบคุณครับ
วัตถุดิบที่เป็นปุ๋ยใน